มันเป็นอย่างนั้น อาจารย์เห็นอาจารย์ก็สงสารเลย เพราะอาจารย์รู้พื้น พื้นเรา เพราะเราดูจิตเรารู้ คือมันก็ผ่านมาหลายชาติ แต่มัน มันไม่รู้ มันไม่หมด กรรมเหล่านี้เป็นกรรมหนัก การทำให้คนอื่นทะเลาะเบาะแว้งแตกแยก อ่า ยุแยงตะแคงรั่ว เราคิดว่ามันเหมือนจะเป็นกรรมเบา ไม่ใช่นะ ระยะยาว
เจ้าค่ะ
อ่า เราแก้ไขแล้วเราก็จะหลุดกรรมตัวนี้ เราจะรู้สึกว่าหลังจากที่เราแก้กรรมตัวนี้ที่มันหลุดได้ ขอทุกวันทุกวันเลยนะ อยากให้ขอทุกวันจนไปจนถึงกลางปีหน้า
เจ้าค่ะ
ขอทุกวันถ้าขอได้ไม่ต้องรับปาก
เจ้าค่ะ
แต่ว่าถ้านึกได้อยากให้ทำเรื่อยๆ นึกได้ถึงกรรมตัวนี้ส่งบุญให้เขา เมื่อเขารับรู้แล้วว่าเออเราตั้งใจทำกลางปีหน้าเรา
เจ้าค่ะ
เราจะรู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้น กรรมตัวนี้มันส่งยาว แต่ถ้าเราตั้งใจทำทุกวันอาจจะย่นระยะมาปลายปีนี้อาจจะดีขึ้น
เจ้าค่ะ
อ่า มันเป็นอย่างนั้น
เจ้าค่ะแม่
อ่ะ อาจารย์ก็ขอให้ลูกเอ อาจารย์แม่นี่ขอให้ลูกเอนี่สำเร็จโดยเร็วนะลูกนะ ความตั้งใจดีของลูกแม่รู้ แต่ว่าหนู หนูต้องตั้งใจแก้ไขนะ กรรมตัวนี้มัน มันระยะยาว อยากให้แก้ ถ้าแก้แล้วหนูดีขึ้นเลยแค่ถึงกลาง
เจ้าค่ะ
กลางปีหน้านี่ อาจารย์ว่ามันไม่ มันไม่เยอะที่เราจะโดนอีกยาว แต่ถ้าเรารู้เรารีบแก้ทุกวันทุกวันได้ นึกได้รีบแก้ นึกได้รีบแก้ตลอด ยังไม่ต้องรอให้ไปถึงอ่า
เจ้าค่ะ
เวลาเข้าสมาธิหรือวิปัสสนากรรมฐาน แก้ได้ตลอดเวลา ยิ่งวิปัสสนากรรมฐานทำได้ ยิ่งจะหลุดเร็ว แก้เลย ขณะจิตได้ทำ
เจ้า
ส่งบุญ ส่งแผ่ เรื่อยๆ ให้บุคคลรอบข้างและที่เราเคยกระทำไว้ เราจะหลุด อ่ะ โอเค เมื่อเห็นกรรมตัวเองแล้วดีใจด้วยที่เราสัมผัสไปได้เร็ว อ่ะ ญาณก็จะเกิดขึ้นเร็ว ถ้าหลังจากนี้ที่เราแก้อุปสรรคแก้กรรม หลังจากปีหน้าญาณเราจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะ ญาณเก้าได้แน่นอน ญาณสิบหกไปต่อเอา
เจ้าค่ะ
ญาณเก้าเกิดญาณสิบหกเกิด
สาธุเจ้าค่ะแม่
จ้ะ อ่ะ สาธุค่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะครูเอ๋ อ่ะ เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ต่อคนอื่นเลยนะคะ พักผ่อนได้เลยค่ะ แต่ละคนค่ะ อ่ะ โอเค อาจารย์ดูก่อน อาจารย์มองไม่ค่อยเห็น โอ้ย ยิ่งดึกมายิ่งตาลายนะคะเด้อ ไม่ใช่ดึกสิ จะเช้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะคะ ดูก่อน เออ โอ้ กวางกวาง คุณกวางค่ะ อ่ะ โอเค ต้องขยายชื่อ มองไม่เห็น เพราะสีมันโทนออกคล้ายๆกัน อ่ะ คุณกวางอยู่ไหมคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่า สวัสดีค่ะ อ่ะ คุณกวาง กลุ่มสองนะคะ จากกลุ่มสองค่ะ คุณกวาง อ่ะ ลุยค่ะ ใช่ไหม จากกลุ่มสองนะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดก็คือกลุ่มสอง <laughs> โอเคค่ะ ได้มารวมสอบกันก็จะได้ปัญญา ก็จะได้รู้วิธีการว่า เออ แต่ละคนที่ตั้งใจฝึกมันได้จริง ไปได้จริง อ่ะ คุณกวางก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะคะ อ่ะ ลุยค่ะ เอาสัมผัสสีข้างหน้าเลยค่ะ สัมผัสสีค่ะ
ออกส้มส้มเขียวเขียวๆค่ะอาจารย์
อ่า ส้มๆเขียวๆมีแต่ขอตรงหน้าเลยค่ะ เอา เอากลมๆอยู่ตรงหน้านี่ อ่ะ กลมๆตรงหน้าเป็นอะไร ดูสิ มีกลมๆอยู่ตรงหน้ามาด้วย <laughs> อ่า สีขาวหรือใส ดูดีๆ ค่ะ
มันเหมือนเป็นเป็นเม็ดเพชรอะค่ะ
เออ นั่นแหละ อ่า ดวงแก้ว ดวงแก้ว ผู้จะปฏิบัติบรรลุได้ เช่นกัน
อ๋อ
มันมีอยู่แล้วในตัว เออ ฝึก ฝึกเข้าไป มันจะได้มีวิชาธรรมกายในตัวไปฟังอยู่ในเจโตนะคะ ไป ไปฟังอยู่ในสอบจิตกลุ่มครั้งที่สิบ ที่อาจารย์ลงคลิปไว้ล่าสุดค่ะ แต่ส่วนที่ ที่จะสอบก็เดี๋ยวให้คุณเพชรเขาไปลงเอา เพราะอาจารย์ไม่มีเวลาไปตัดลงหรอก ลงแค่สอนนิดๆหน่อยๆ แต่ว่า เรื่อง อ่า เรื่อง อ่า ตัวที่จะเป็นพลังจักรวาลลูกแก้วอาจารย์จะต้องตัดไปลง เพราะว่ามันมี มันมีรอบหนึ่งแล้วรอบสองจะต้องเอาไปลงว่าคนที่เขาอยากรู้ในเรื่องพลังจักรวาลเขาจะได้เรียนรู้ เพราะว่าสอบกลุ่มสองเนาะพลังจักรวาลตอนนั้น เพื่อจะได้ตัดไปเผยแพร่เป็นคลิปยาว อ่ะ ส่วนคุณกวางรู้แล้วว่าตัวเองจะมีจิตที่จะไปสู่การบรรลุได้ง่าย ก็ไปย้อนอดีตว่ามีอะไรขัดขวางไหมอ่ะ เตรียมย้อนนะคะ หนึ่งในตองอูก็รีบย้อนเลยนะคะ จะได้แก้ว่ามีอะไรไหม ค่ะ อืม เออ อันนี้เกิดเหตุอยู่ประเทศจีนนะคะ ย้อนไปในประเทศจีนที่เคยเกิดอยู่ค่ะ ลองมองไปสิ ลองย้อนสิเราทำอะไร เห็นไหม อืม ก็ถือว่าบ้านรวยอยู่นะ ค่ะ บ้านเราก็รวยอยู่
เป็นผู้หญิงปะคะอาจารย์
ค่ะเป็นผู้หญิงค่ะ บ้านรวย แต่เขาเรียกว่า อ่า เหมือนรักลูกไม่เท่ากัน ถ้าเปรียบเทียบคือรักลูกไม่เท่ากัน แล้วก็ให้ ให้ความ เขาเรียกว่าให้ความเสมอภาคไม่เท่ากัน ค่ะ คือถ้าจะพูดถึงคือเหยียบ ถ้าจะบอกว่าเหยียบสีผิวก็ได้ไหม
เนี่ย
อ่า เหยียบสีผิวหรือเหยียบคนต่างวรรณะหรือต่างชั้นกัน ค่ะ โดยเฉพาะคนใช้เนี่ย บ้านเรารวย อ่า เหมือนถ้ามีลูกก็คือรักลูกไม่เท่ากัน จะรักลูกคนเล็กมากกว่าคนโต อ่า แล้วก็ให้ความรักไม่เท่ากัน แล้วก็ เหยียบ เหยียบคนที่ด้อยกว่า คนใช้เนี่ย โห แบบ ไม่มีดีเลย แต่จริงๆน่ะ
คือดูถูกคนด้วยทั้งสายตาแล้วคำพูดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นแหละประมาณนั้น มันจะเป็นประมาณนั้น ไม่ใช่แค่สายตาบางทีไปตีไปทุบตีเขาด้วย ใช้คนใช้ทุบตีด้วยถ้าไม่โอเค ถ้าเขาทำงานไม่ถูกใจสั่งโบยเลย อันเนี้ย คือ มันก็เป็นเศษกรรมไม่ไม่เชิงว่าเป็นเป็นกรรมที่ อุปสรรคหนักแต่มันเป็นเศษกรรมที่ทำให้รู้ว่า จิตใจหรือใต้พื้นเพของเราที่มันสะสมมาจากใต้ดวงจิต มันคอยที่จะขึ้นมาได้นะเมื่อถึงเวลาณช่วงใดช่วงหนึ่งมันมันจะขึ้นมาได้ถ้ามันขึ้นมาเราก็คอยสยบมันอ่ะตัวนี้ไม่เท่าไหร่แต่อาจารย์กลัวกรรมที่มันย้อนมากกว่าที่เวลาที่เราจะทำอะไรเหมือนกำลังจะขึ้นมาได้ดีเนี่ยมันจะไม่มีคนสนับสนุนเราเขาจะไม่โอเคกับเรา เหมือนเราต้อง แบกหน้าทำคนเดียว เขาจะไม่ยอมร่วมมือหรือไม่ช่วยเราเหมือนเป็นอุปสรรคแต่ถ้าเราเอ่ยปาก จะมีคนช่วยแต่ถ้าเราไม่เอ่ยปาก ลับหลังเขาจะไม่โอเคกับเรามันมันมีปัญหาเรื่องเรื่องนี้แหละที่ เหยียบถ้าถ้าพูดถึงก็คือมันเหยียบซีพีหรือว่าไม่ชอบคนต่างวรรณะค่ะ ในอดีตมันก็มีแค่เท่านี้ไม่ไม่เยอะ คือความรักไม่เท่ากันนั่นแหละคือให้เกียรติคนไม่เท่ากันค่ะความไม่เสมอภาคดีกว่าถ้าพูดถึงค่ะ
เอาไม้ไปตีแถวแถวเอวแถวแถวก้นเขาหรือเปล่าคะอาจารย์
ทั้งหลังด้วยก้นด้วยเท้าด้วยค่ะบวมไปหมดเลย
ค่ะเท้าด้วยค่ะเพราะตอนเนี่ยวันเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ๆหนูก็ปวดปวดตั้งแต่เอวอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอวก้นกบแล้วก็ก้นเนี่ยค่ะหนูก็พยายามเดินจงกรมไปในช่วงที่อาจารย์เอ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สอบเพื่อนๆนะคะแล้วก็แผ่บุญกุศลไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เพิ่งจะรู้สึกดีขึ้นเมื่อตอนที่อาจารย์บอกเนี่ยค่ะ
ค่ะนี่แหละคือถ้าเรารับรู้แล้วเราแก้ไขขอขมาบอกกล่าวฟ้าดินว่าเออเราสำนึกผิดแล้วในสิ่งตรงนั้นว่าจิตเราเป็นจิตที่คิดร้ายคิดไม่ดีเราจะพยายามขอขมากรรมขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าวิบากและสัญญากรรม และจะพยายามไม่ทำจิตตรงนั้นให้มันเด่นขึ้นมาจาก จิตของเราอีกเราจะพยายามดับเพื่อจะต่อยอดไปสู่การบรรลุในขั้นสูงเมื่อเรารู้แล้วว่าจิตตรงนี้ที่เรามี มันอาจจะเมื่อถึงเวลามันจะคอยขึ้นมากวนใจเราโดยที่เราจะต้องบังคับเมื่อเราเปลี่ยนบารมีจิตมันจะคอยขึ้นมาอยู่ตลอดเราจะต้องเที่ยวอบรมเที่ยวดับ อ่ะตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้กรรมตัวเนี้ยอาจารย์กลัวมันจะส่งหนุนตัวอื่นมาแก้ไว้ก่อนนะคะแก้ไว้ก่อนจะได้เบา อ่ะ มันยังไม่แรงมากมันยังโอเคแก้ได้อยู่
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ เห็นแล้วเนาะเห็นแล้วเนาะไม่ว่ามันเข้าถึงก็จิตเราเร็วอยู่ตามที่อาจารย์บอกอ่ะ
ค่ะ
งั้นขอบคุณนะคะงั้นพักได้เลยนะคะจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ อ่าต่อไปพี่อุ้ยค่ะพี่อุ้ย อ่า ค่ะโอ้เก่งกันมากเลยอยู่กันจะจะถึงเช้ากันแล้วอ่าพี่อุ้ยดูข้างหน้าเลยค่ะดูข้างหน้า ดูสีข้างหน้าว่าเราสัมผัสอะไรได้บ้างค่ะ
สีเหลืองค่ะอาจารย์
อ่า ถูกต้องเด่นเลย เห็นสีเหลืองทองหรือว่าสีเหลืองใสคะ
มีเหลืองแล้วก็มีขาวๆด้วยค่ะ เหลืองเหลืองขาว
อ่า ใสไหม หรือว่าขาวอย่างเดียว
ๆเหลืองเข้ม
<laughs> โอเค อาจารย์ถามขาวกับใส เหลืองเหลืองนะเหลืองแล้วค่ะ เอาใหม่พี่อุ้ย อ่า
ๆค่ะ
ขาวหรือใส ค่ะ มันจะมีสีขาวกับสีใสที่อยู่กับสีเหลือง อ่ะ เอาใหม่ถามใหม่
ขาว
เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจ
ขาวจั๊วเลย
ค่ะ ขาวจั๊วได้ไหม ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาดูใหม่ มันเป็นสีใสค่ะ สีของจิตพี่อุ้ยมันใสมาก เอาดูใหม่ ค่ะ ดูใหม่ ค่ะ สีขาวน่ะหลอกตาแล้ว
ค่ะค่ะเห็นเป็นใสแล้วค่ะอาจารย์
เออ นั่นแหละสีใส สีขาวมันหลอกตาเรา มันจะมีตัวสอบตาเราอยู่ ตัวหลอกตาหลอกใจเราอยู่ ทะลุทะลวงไปให้ถึง ค่ะ เมื่อมันหลอกตาหลอกใจ ถ้าเรา ถ้าเราไม่เท่าทันปั๊บ เราจะเชื่อเลยว่าเป็นสีตรงนั้น เห็นไหม เกิดเคสอีกเคสหนึ่งละ คนที่มาย้อนฟังหรือได้ฟัง หรือคนที่อยู่ในกลุ่มได้ฟัง อ่า มันมีแบบนี้นะ มีค่ะ หลอกตาหลอกใจเราก่อน ทั้งที่ อ่า มันไม่มี แต่เขามาหลอกตาหลอกใจเรา เหมือน เหมือนบังตา เขาเรียกอำพรางตาเรา ให้เราเข้าใจหรือปักใจเชื่อว่ามันเป็น มันใช่ นี่แหละ คือบางทีเขาทดสอบเรา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเจ้ากรรมนายเวร หรืออะไรต่างๆ เขาก็จะบดบังเรา อ่า ไม่ให้เราเห็นความจริง เขาเรียก เวลาที่เราฝึกปฏิบัติ ถ้าเราคากรรมเนี่ย มันจะมีสองเหตุ คือจิตเราเนี่ย ถ้าไม่มีกรรมติด เราจะมองเห็นความจริง แต่พอมีกรรม เราจะมองไม่เห็นความจริง เราจะมองเห็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวกรรมมาหลอก เขาเรียกว่าบังตา บังใจ อ่า เหมือนเส้นผมบังภูเขา ทำให้เราคิดไม่ได้สักที เห็นไหมคนที่ปฏิบัติธรรมทำไมคิดไม่ได้สักที เพราะมันมีกรรมบังตา นี่เขาเรียก บังใจ มันเป็นเรื่องกล้วยๆง่ายๆที่มันเส้นผมบังภูเขา ถ้ามีคนมาชี้ อ๋อ ใช่เลยเราผิดตรงนี้ อ๋อ เราแก้ตรงนี้ แค่เท่านั้นเอง นี่แหละเขาถึงเรียกว่ากรรมมันบังตาบังใจ เราถึงไม่สามารถ อ่า มีดวงตาเห็นธรรมได้ นี่มันต้องแก้ไขกรรม เนี่ย กรรมตัวนี้แหละที่บังตาพี่อุ้ยอยู่ อ่า ก็เลยบอกว่าให้เจาะอีกทีหนึ่ง เพื่อให้กรรมตรงนี้เบี่ยงเบนออกไปก่อน เมื่อเบี่ยงเบนเราถึงเห็นความจริง นี่ มันอยู่แค่ก้ำกึ่งกันแค่เท่านี้ ความจริงกับกรรม อ่า ถ้าเราปฏิบัติไม่มีกรรมเราก็จะเห็นความจริง แต่ถ้าเรามีกรรมเราก็จะเห็นแค่กรรม เราจะไม่เห็นความจริง กรรมมันจะเป็นตัวหลอก ให้เรานี่มองไม่เห็นความจริง ให้มองเห็นแค่เส้นผม ที่มันบังภูเขาอยู่ <laughs> ประมาณนั้นถ้าเปรียบเทียบนะคะ อ่ะ ต่อไปพี่อุ้ยย้อนกรรมเลยค่ะ คราวนี้ รวดเร็วแต่ละคนใช้จิตย้อน ย้อนทะลุทะลวงไปในอดีตนะคะ ถอยหลังไปในอดีตเลยค่ะ เข้าไปในรูมิติ มุดเข้าไปในอดีต ของพี่อุ้ยต้องมุดทะลุมิตินะ ทะลุ อ่า มุดรูมิติที่เป็นหมุนหมุนดำดำวนเข้าไปนะ คนอื่นไม่ต้อง พี่อุ้ยต้องมุดตัวนี้นะ อืม มันเป็นหลักการของ อ่า องค์ ปู่ภุชงค์เราต้องทำแบบนั้น มุดไปเลยค่ะ มุดไปตามท่านบอกก็ไป มุดไปเลยค่ะ คราวนี้ ลูกพญานาคก็ต้องมุดไปตามพญานาคค่ะ มุด มุดไป อ่ะถึง อ่ะเห็นแม่น้ำไหมคะ เห็นแม่น้ำ เห็นแม่น้ำสายใหญ่ไหม
เห็นค่ะอาจารย์
อ่า โอเค ไม่มีคนเลยใช่ไหม ตามที่เราเห็น
ไม่ไม่มีค่ะ
อ่า ไม่มี มีสัตว์ไหม
ไม่เห็นค่ะอาจารย์
อ่า มือวางยาพิษในน้ำนี่คือใคร พี่อุ้ย พี่อุ้ยเลยนี่ มันไม่มีใครอยู่กับเราได้ เออกลั่นแกล้งทำไมเนี่ย เอายาพิษไปใส่น้ำละลายลงในน้ำ เออ เพราะว่าเพียงแค่เราไม่ชอบแค่คนคนหนึ่งที่เขาอยู่ท้ายน้ำลงไปเนี่ย ใส่ยาพิษลงไป หมดเลยค่ะ คนที่มากินมาใช้คนที่มันไม่ได้โดนแค่คนที่เราอยากให้เป็น คือไม่รู้คิดยังไงตอนนั้น คิดแค่ว่าจะกลั่นแกล้งมันยังไงดี มันอยู่ไอ้หลังน้ำลงไปเราอยู่ต้นน้ำเราปล่อยลงไป หมดเลยค่ะ ไปหมดเลย มันไปทั่วเลย อ่า ไม่ใช่แค่เอาใส่ธรรมดาโปยเลย โปย โปย รู้สึกว่าสนุกในช่วงนั้น เออ มันก็เป็นกรรมนะที่มันติดตัวมา มันนานแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ส่งผล อ่า อืม ส่งผลมาได้นะคะ สุขภาพ ถ้าเกิดมีสุขภาพก็คือเรื่องระบบหายใจ การไอ หรือว่ากระเพาะ มันก็จะประมาณนี้คือเรื่องสุขภาพที่คอยขัดขวาง พี่อ้อย พี่อุ้ยมี
หาย
พี่อุ้ยมีอาการนี้บ้างยังคะ
หายใจติดขัดค่ะ
อ่า มีแค่เท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า งั้นเราต้องแก้ตัวนี้แหละ เพราะว่ามันอาจจะมายังไม่ ไม่ ไม่หมดทั้งหมด แต่มันจะมามากวนใจเราอีกทีคือช่วงปฏิบัติ หรือช่วงที่เราจะไปได้ มันอาจจะทำให้เราป่วยหนักค่ะ จนเราไม่สามารถที่จะต่อไปในขั้นสูง โดยเราต้องฝึกจิตเอา คนไหนที่ป่วยสามารถฝึกทางจิตได้นะ นอนก็ฝึกได้ค่ะ ฝึกทางจิตเอา ถ้าเราไม่อยากให้เขาขัดขวาง เราต้องแก้ไขกรรม ขอขมากรรม เพื่อจะได้ปลดล็อกกรรมตัวนี้ ที่เขาแอบซ่อนอยู่ ที่เขาไม่ปลดปล่อย แต่ณวันนี้ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสปลดปล่อยเพื่อจะต่อยานขั้นสูงไปได้ เพื่อจะได้ไม่มีเหตุติดขัด อย่างน้อยมันจะได้เบาบางลง เวลาปฏิบัติมันจะได้ไปได้เร็วขึ้นค่ะ เหตุเบา เหตุมันจะได้เบาบาง อ่ะ ตอนนี้พี่อุ้ยไปแก้แค่ตรงนี้แหละค่ะ คู่กรณีไม่มีนะ แต่ว่ามี มีสิ่งที่เขาอยู่กับเราไม่ได้ อ่า มันอยู่ยาก อืม มันอยู่ยาก อยู่ไม่ได้ ปลาน่ะตาย แต่คนน่ะไม่เท่าไหร่ท้องเสีย มันยังรักษาหาย อ่า จึงเขาจึงไม่มีใครมากินน้ำแถวนี้เลย สัตว์น้ำเขาก็อยู่ไม่ได้ เพราะอะไร มันตาย สัตว์น้ำนี่มันทนไม่ได้ แต่คนมนุษย์เรามันยังรักษาได้ อ่า เที่ยวมาหย่อนมาหย่อนใครจะอยู่ได้ คนไม่มีใครมากล้ามากินน้ำหรือมาใช้น้ำหรือมาหากินแถวนี้เลย โดนตลอดค่ะ มันเป็นอย่างนั้น เหมือนวางยานะคะ วางยาอาจจะไม่ถึงตาย แต่ว่ามันทำให้เป็นโรคเป็นภัย ป่วยอยู่ตลอด อ่า พี่อุ้ยแก้ไขไขกรรมข้อนี้ขอขมากรรมในช่วงวิปัสสนากรรมฐานมันจะได้เบา ดีตรงที่ไม่มีคนตายนี่แหละ ดีตรงนึง แต่มันเป็นเศษกรรม ที่มันทำให้เป็นอุปสรรคในชีวิตเรา วางครั้งเดียวไม่ไม่เป็นไรนะมันวางบ่อยๆเข้า กรรมมันบันทึก มันบันทึกแล้วมันส่งผล อะไรที่มันทำจนเคย ทำบ่อยๆเข้า มันจะมีการบันทึกและส่งผล ทำครั้งสองครั้งยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่มีการบันทึกมาก พอมันเริ่มทำสามสี่ครั้งห้าครั้งจนติดเป็นนิสัยมันจะบันทึกเลย จะถือว่าเป็นกรรมหนักขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ
อาจารย์คะ ตอนตอนนั้นเกิดเกิดเป็นเป็นคนหรือเป็นพญานาคอะ
ค่ะ อ๋อ เป็นคนค่ะ เป็นคนค่ะตอนนั้น ค่ะ ไม่ได้เป็นพญานาคค่ะ
อ๋อเหรอ เป็นเป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายค่ะ
เอาเหรอ
ทะเลาะกัน ค่ะ ทะเลาะกัน ค่ะ บางคน บางคนเป็นผู้ชายมาเกิดในร่างผู้หญิง บางคนเป็นผู้หญิงไปเกิดในร่างผู้ชาย ขึ้นอยู่กับท้องแม่รองรับนะคะ ค่ะ มาตามกรรมอาจจะไม่ ไม่สมประกอบนะคะ หรืออาจจะไม่สมดังใจเรา ค่ะ มันขึ้นอยู่กับกรรมด้วย ที่เราได้กระทำไว้ หรือบุญที่เราได้ทำ บางคนก็เกิดมาในรูปร่างหน้าตาสวยงาม บางคนก็ อ่า ไม่ ไม่สมดังใจ เหมือนที่เราคิด มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมวาสนา อย่างอาจารย์นี่เป็นผู้ชายมาเกิดในร่างผู้หญิงนะ ค่ะ อาจารย์ถึงจะมีนิสัยที่แบบออกผู้ชายนิดนึงค่ะ นานๆทีถึงจะดู หวานแหววหรือสวยงาม แต่จะดูเป็นผู้ชายมากกว่า เพราะเรารู้จิตเรา แต่ว่าพอฝึกสูงมาเนี่ย เราจะรู้สึกเราไม่มีเพศ ยิ่งฝึกสูงเท่าไหร่เราจะไร้เพศ ไม่จะไม่จะไม่มีแบ่งชายแบ่งหญิง มันจะเป็นแบบชายก็ได้หญิงก็ได้ สรุปแล้วคือไร้เพศ ค่ะ มันจะเป็นแบบนั้น ก็เหมือนเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวชายเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวชาย รูปลักษณะนามมันจึงเหมือน เหมือนบางทีดูเหมือนชายดูเหมือนหญิง บางทีไม่เหมือนอะไรเลย ดูสวยงามเหมือนผู้ที่ ปฏิบัติได้ เดี๋ยวฝึกไปขั้นสูงเราจะรู้ว่า เหมือนเราไร้ไร้เพศค่ะ มันไปด้วยจิต ด้วยจิตอันเดียว คือจิตคือความสงบ จิตด้วยความเมตตามันจะไปของมันเอง โดยอัตโนมัติค่ะ อ่ะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
ต้องขอคำ อาจารย์
ค่ะว่า
ตอนวิปัสสนา
ค่ะ ใช่ แก้ไขในช่วงวิปัสสนากรรมฐานตาม ตามที่อาจารย์บอกเลยมันจะแก้ได้เร็วที่สุด ตามที่อาจารย์ได้แนะนำคนที่แก้ไขกรรม หรือถ้าเคลียร์กับเจ้ากรรมนายเวรได้ ขออะไรไปทำให้อย่างนั้น ดีเลยค่ะ หายเลย มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ แต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่เปิดให้ มันก็ขึ้นว่าเจ้ากรรมนายเวรเขายอมไหม ถ้าไม่ยอมเราก็ต้อง อ่า คุยเคลียร์ เคลียร์จนเขายอมว่าเออ เริ่มได้นิดหนึ่งอ่ะ ค่อยมาเคลียร์ใหม่ เขายอมให้เท่านี้นะ ลองทำไปก่อน ถ้ามันดีขึ้น ก็แสดงว่าเขาเปิด แต่ถ้าไม่ดีขึ้น อ่ะ มาเคลียร์ใหม่ ว่าเขาจะยอมแบบไหน เขาดูความตั้งใจเรา ถ้าสองสามครั้งเขาทดสอบแล้วว่าเออ เขายอมแล้วเที่ยวนี้ พอไปแก้เขาก็ดีขึ้นเลย มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้ากรรมนายเวรด้วย หรือสื่อต่างๆ ที่เรามีกรรมร่วม แต่ถ้าเราแก้ในช่วงวิปัสสนากรรมฐานมันจะไปได้เร็ว หลุดเร็วมากที่สุดค่ะ อ่ะ
เรากล่าวยังไงบ้างคะอาจารย์
กล่าว กล่าวง่ายๆ เอ่ยชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นตัวเองก่อนว่า ชาติที่ข้าพเจ้าเคยวางยาในน้ำ ทำให้สัตว์ แล้วก็เพื่อนมนุษย์ต้องเจ็บป่วย มีเหตุ อ่า ไม่สบาย หรืออาจจะถึงตาย หรือไม่ถึงตายก็ดี เราก็แจ้งไป ด้วยคราวนี้เราสำนึกผิดทุกประการที่เรารู้ว่ามันเป็นเหตุเป็นผล เหตุในอดีต ผลมันก็จึงมาเกิดณปัจจุบัน ความทุกข์มันจึงเกิดค่ะ ขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรเจ้าวิบากกรรมสัญญากรรม ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็ถือว่าเป็นผู้มีชีวิตถึงจะไม่ใช่มนุษย์ ข้าพเจ้าขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ขอให้ทุกท่านเมตตาอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า บุญใดที่ข้าพเจ้านำมาสอส่งให้ทุกท่าน เวลาส่งบุญอย่าลืมนะว่ากำหนดเป็นแสงทองที่ตัวแล้ว แสงทองเหมือนคลื่นน้ำหรือ คลื่นใหญ่ๆไปคุมพวกเขาเลย ให้กวาดเข้าไปเขาได้รับบุญเหมือนกัน ล้อมรอบตัวก็ได้ เป็นดวงแก้วสีทอง เขาจะได้รับทันที เมื่อได้รับบุญแล้วเขาจะได้ไปเกิดเร็ว เนี่ยเป็นเทคนิควิธีการ ถ้าแผ่เมตตาธรรมดาไม่นึกภาพเหมือนที่อาจารย์บอกบุญจะได้น้อย ถึงช้า แต่ถ้าเรากวาดจิตเข้าไปกำหนดเป็นแสงทองอยู่รอบตัวเรา แสงทองนั่นคือบุญบารมีที่อยู่ในตัวเรา เราส่งไปให้เขา แล้วก็คุมตัวเขาเป็นคลื่นส่งไปเรื่อยๆ เมื่อเขาได้รับแล้ว เขาจะได้รับทันที เมื่อได้รับทันทีแล้ว มีสิทธิ์ที่จะไปเกิดได้เร็วค่ะ อโหสิกรรมก็หลุดเร็ว เหมือนสูตรที่อาจารย์ไป ช่วยคนที่โดนผีเข้าอาจารย์ก็ใช้สูตรนี้ ไม่ต้องเล่นอันอื่น ไม่ต้องสวดคาถาไล่ ไม่ต้อง ไปต่อสู้จนเหนื่อย แค่กำหนดว่าเดี๋ยวเราจะช่วยคุณไปเกิด อ่ะ ดูนะ เดี๋ยวเราช่วยได้ แล้วก็ยอม ถ้าช่วยแล้วรับพลังบุญได้ก็ให้ยอมแล้วจะส่งไปเกิด ยอมค่ะ ยอมง่าย ก้มกราบเลย เพราะอะไร ได้รับบุญ กำหนดเป็นแสงทองจากตัวเราเป็นแสงบุญบารมีที่เราสะสมมา ส่งไปให้เขา ทั่วตัวให้เขาได้รับครอบเขาไว้ เมื่อเขาได้รับแล้วเขาจะได้ เมื่อจิตเขาน้อมรับบุญตรงนั้น ถ้ารับมากเท่าไหร่จิต จิตเขาเป็นกุศลเท่าไหร่เขาจะได้ไปเร็ว แต่ถ้าจิตเขาไม่เป็นกุศลยังไม่ยอมก็จะได้รับส่วนหนึ่ง แต่เขาจะรู้ว่าเขาได้รับ อ่า แต่ส่วนใหญ่ถ้าได้รับแล้วจะยอมเป็นส่วนใหญ่เพราะอะไร ถ้าไม่รับตอนเนี้ยแล้วกว่าจะได้บุญอีกตอนไหนอ่ะ ถ้าไม่รีบรับตอนนี้เมื่อมันมีโอกาสเขาส่วนใหญ่เขาจะรีบรับ เมื่อรีบรับมันก็เลยแก้ปัญหาต่างๆได้ง่ายค่ะ เราต้องส่งให้ถูกวิธี เคล็ดลับมันมีอยู่ ถ้าไปทำบุญส่งไม่ถูก เสียเวลาได้ไหมได้ แต่มันนานกว่าจะได้รับ อ่า ถ้าเราอยากได้เร็วเราต้องทำเหมือนที่อาจารย์บอกส่งแล้วทำเลย เขาจะได้รับทันที มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุด เวลาที่เราทำบุญ ถ้าย้อนบุญก็ให้ทำแบบนี้เช่นกันค่ะ จะได้เร็ว ถวายอาหารทิพย์ก็ให้ทำแบบนี้เช่นกัน กำหนดจิตเป็นแสงทอง มีอาหารทิพย์ไปก็ถวายเป็นแสงทอง อ่า ครอบคลุมคลื่นน้ำเหมือนส่งไปทุกๆพระองค์ทุกดวงจิตให้ได้รับเหมือนกัน อ่า ได้รับทันทีเราจะรู้สึกซาบซ่าน รู้เลยว่าเขาได้รับท่านได้รับ แล้วเราจะได้ยินเสียง ถ้าเกิดตาทิพย์หูทิพย์แล้วเราจะได้ยินเสียงอนุโมทนาบุญขึ้นมา อ่า เมื่อเรากำลังจะถวายทุกพระองค์ก็จะยิ้มยินดี เราจะรู้เลยว่าเขารอรับ เขารอละเราอยู่ บุญตรงเนี้ยมันเป็นทิพย์ค่ะ เราให้ถวายเป็นทิพย์ ขอให้ทุกท่านได้รับ อ่า มันก็จะเบา หรือเราอยากทำบุญส่งบุญให้เขา ใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้ เขาก็ได้รับค่ะ ทำได้ทั้งหมดค่ะ ปล่อยปลาถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรได้ไหม ได้ ได้รับทั้งหมดค่ะ มันง่าย มันง่ายต่อการที่จะแก้ไข ถ้าเราตั้งใจจริง เขาจะรับรู้ที่จิตเรา แต่ถ้าเราเนี่ย ไม่ตั้งใจจริงไปแก้ไข มันก็ยากในการแก้ไข เพราะเขาจะดูที่จิตค่ะ จิตอันดับต้นเลย สอบใจ อ่า เหมือนวัดใจนั่นแหละว่า เอ้า ดูซิรอบแรกนี่แก้ไม่ผ่านจะพยายามแก้ไหม อ่า ถ้ายังเห็นแก้อยู่ อ้าว เห็นความตั้งใจเขาก็อโหสิกรรมเลย แต่ถ้าดูรอบแรกแล้ว อ่า ดูซิมันจะมาอันนั้นไหม อ่า มาขออีก อ่า ให้แก้แบบนี้ให้รอบสอง รอบสามปั๊บ เขาเห็นแล้ว ถึงความตั้งใจจริงเขาให้หลุดเลย มันก็มีค่ะ หลายๆเคส หลายๆกรณี มีทั้งแก้ง่ายและแก้ยากค่ะ อ่ะ มีสอบถามอีกไหม ถ้าไม่มีอาจารย์ผ่านเลยนะคะ พี่อุ้ย
ขออีกนิดนึงค่ะอาจารย์
ค่ะว่า
เจ้ากรรมใน
ค่ะ
ขวางในการปฏิบัติ
ค่ะ
เฉยๆใช่ไหมคะ
อ่า ส่วนใหญ่ก็จะขัดขวางในการปฏิบัติ แต่บางที ถ้าบางท่านที่เกิดแบบว่ามาแรงมันก็อาจส่งผลทางร่างกายได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่วันนี้ก็คือให้รับรู้ รับรู้เรื่องการแนวทางการปฏิบัติ เพื่อจะได้แก้ไข เพื่อต่อยอดไปสู่การบรรลุขั้นสูงได้นะคะ อ่า ประมาณนี้ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องการปฏิบัติ คอยขัดขวาง แต่ว่าอย่าลืมว่าการที่เขาคอยขัดขวางเรื่องการปฏิบัติ
อ๋อ
มันก็เป็นเหตุเป็นอุปสรรคหนึ่ง ถ้าด้านร่างกายเราไม่พร้อม เขาสัมผัสหรือทำให้เรามีอาการทางร่างกาย เราก็ไม่ไม่สามารถปฏิบัติได้เต็มร้อย อาจจะได้แค่ทางจิต แต่ถ้าเรื่อง อ่า การงาน การเงิน ถ้าการเงินการงานเราไม่สะดวก เราก็จะมีเวลาที่ปฏิบัติน้อยลง เพราะเราต้องไปห่วงหากิน อ่า เพราะว่ากลัว กลัวว่าเราจะไม่มีกินเลี้ยงลูกไม่ได้ เนี่ยก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่ง เช่นกัน
อืม
อ่า ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราอุปสรรคหายทุกอย่างมันก็จะลงตัว อ่า เงินก็มี งานก็เดิน อ่า ร่างกายก็แข็งแรง การปฏิบัติธรรมก็รุดหน้า เนี่ยเห็นไหม มันลงตัวทั้งหมด ค่ะ มันเป็นอย่างนั้น
โอเคค่ะอาจารย์
อ่ะ มัน มันง่ายๆแหละ พอดูเลยคนไหนที่มีกรรมแล้วแก้แล้วจะรู้สึกว่ามันพลิกเลย พลิกชีวิต ถ้าเหมือนน้องอายไปแก้นะ น้องอายจะพลิกชีวิตเลย มันจะเปลี่ยนเลย จากแต่ก่อนอยู่ อยู่เนี้ย ต่อไปมันก็จะรับทรัพย์อย่างรับทรัพย์ แล้วก็ชีวิตดีขึ้น อ่า เป็นอย่างนี้
อืม
ค่ะ นี่แหละ เปรียบเทียบให้พี่อุ้ยฟังจะได้รู้ว่า กรรมแต่ละตัวส่วนใหญ่มันเป็นอุปสรรค แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นอุปสรรคของการปฏิบัติ เพราะเราจะไปปฏิบัติขั้นสูง เขาก็ต้องมาสอบเรื่องการปฏิบัติของเรา แต่ก็น้อยอยู่หรอกที่จะมาสอบเรื่องการดำเนินชีวิตเรื่องอะไรของเรา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการปฏิบัติไปไม่ถึง หรืออาจจะดูผิดพลาดประมาณนี้ เป็นเป็นเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เวลาเรามองเนี่ย เราจะมองเห็นของจริงกับเจ้ากรรมนายเวรมาตัดขัดขวางเนี่ย มันจะมีอยู่สองอย่างค่ะ
อืม
หรือจิตเราไม่ถึง อ่า เขาจะเป็นอุปสรรคตัดเรา แทนที่ถ้าเขาไม่มาตัดเราก็จะเห็นความจริง แต่ถ้าเขามาตัดปั๊บดูยังไงก็เพี้ยน ดูยังไงก็เพี้ยน เพราะเขาไม่ให้เราดูได้น่ะ ดูผิดเพี้ยนนะคะ ถ้าเราหมดอุปสรรคแล้วดูยังไงเราก็ดูถูกอัน
อืมค่ะ
ดูถูกอัน อ่า เปรียบเทียบ ค่ะ พอเข้าใจเนาะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
จ้า ขอบคุณค่ะ อ่า งั้นอาจารย์ผ่านเลยนะ อ่า อาจารย์โจ้สอบไหมหรือว่าผ่านเลยแค่มาฟังเฉยๆ